จะให้ดู นะครับ วิธีการ แพ็คไม้นะครับ ส่ง ต่างประเทศนะครับ ถ้าเผื่อพี่ๆเพื่อนนะครับกำลัง จัดส่งไม้ นะครับ ให้ดูเป็นแนวทางกำลังจัดส่งไม้ออก นอกประเทศนะครับ ผมไปต่างประเทศนะครับ ส่วนมากเขาก็จะ ทำประมาณนี้นะครับทำ วิธีการที่ถูกต้อง นะครับ ส่งไม้ข้ามประเทศต่างประเทศนะครับ เราจะใช้สแฟกนมอสนะครับเผื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับ ท่านไหนที่ กำลัง หาแนวทางหาความรู้นะครับ ในการ แพ็คเนาะเราให้น้องแหม่มทำให้ดู นะครับ การส่งออกต่างประเทศนะครับ ส่วนมากก็จะห่อสแฟกนัมมอสนะครับ ล้างดินออกจากพวกระบบราก ให้สะอาด หลังจากนั้นเราก็ จะ เอาสแฟกนัมมอสนะครับผมแช่น้ำประมาณสักคืนหนึ่งนะครับให้มีความชุ่มชื้น แล้วนำมาห่อประมาณนี้ นะครับ อันนี้เขาเรียกอะไรนะ พลาสติกกันกระแทกใช่ไหมน้องแหม่ม เนี่ย
มันกระแทก
ปึ๊บนะครับเสร็จ รับรองว่าสภาพนะครับ10 วันประมาณ10 วันอยู่ได้ไหมไม้ ต้องถามน้องแหม่มก่อนนะครับผม น้องแหม่ม
หืม
10 วันสามารถอยู่ได้ไหมไม้ที่ส่ง ออกนอกต่างประเทศเนาะประมาณ10 วันไม้สามารถ ไม่ตายใช่ไหมครับ
ไม่ตายแต่ว่ามันก็
ใบ
อาจจะเหลือง
อาจจะเหลืองเพราะว่า
แต่ว่า ต้นไม้ไม่ตายแน่
ต้นไม้ไม่ตายแน่นะครับ10 วันไม่เป็นไร หรือว่าเลทได้ไหม10 วัน10 วัน15 วันได้ไหม
ไม่รู้นะไม่เคย
เนี่ยนะครับผม วิธีการแพ็คนะครับส่งออกนอกต่างประเทศนะครับเพื่อเป็นแนวทางแล้วกัน ให้ FC นะครับถ้าเผื่อท่านไหนที่กำลังมองหาแนวทางนะครับว่า ในการแพ็คในการห่อเนี่ยเขาจะห่อยังไง นะครับเขาจะจัดส่งแบบไหน นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือ มี พวกใบรับรองนะครับ มีใบรับรอง ทุกอย่างนะครับใบอะไรนะ อินวอยเหรอ แล้วก็ใบรับรอง พืช ใบอะไรบ้างอ่ะใบรายการ ชนิดของไม้ นะครับผม ไม่รู้ตัวอะไรบ้างนะครับ ต้อง เช็คที่การตลาดเขา มีหน้าที่ทำพวกเอกสารนะครับทำให้หนุ่มเกษตร เอกสารสำคัญที่สุดพี่เพื่อน ส่งไม้ออกนอกประเทศนะครับผมเอกสารต้องให้แน่นหนานะครับ ไม่งั้นการส่งไปแล้วอาจจะไปติดอยู่กรมศุลกากรนะครับ ชนิดไม้ไม่มีชื่อชนิดไม้นะครับก็อาจจะทำให้ไม้ติดได้ ปั๊บ เนี่ยนะครับผมพลาสติก แบบนี้ แล้วก็จะเป็นสแฟกนัมมอส แล้วตัวอย่างต่อไปก็เดี๋ยวจะให้ดูนะครับผมพวกกระดาษ นะครับกระดาษอีกรอบนึง เนี่ยทั้งหมดนี้นะครับใช่หมดเลย บุษราคำ เสน่ห์จันทร์ มนุช้างเหลือง เดี๋ยวให้ดู การห่อการแพ็ค นะครับบุษราคำ เราจะทำยังไง เราต้องระวังนะครับพวกระบบรากเนาะถ้าหักถ้าอะไรก็ จะทำให้ไม้ชะงักได้นะครับผม ค่อนข้างทำยากนะครับเป็นไม้ที่มันต้นใหญ่แล้วนะครับระบบรากก็เยอะ เน้นนะครับพี่ปินเพื่อนพวกสเฟกนัมมอสนะครับแนะนำให้แช่น้ำ คืนนึงนะครับ เขาจะได้มีความชุ่มชื้น นะครับเก็บความชื้นได้ดี บีบให้มีน้ำออก เนี่ยเราจะห่อเป็นตุ่มอย่างนี้นะครับผม เสร็จแล้ว อันนี้เป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหม พลาสติก เสร็จแล้วใช่ไหมน้องแมม ประมาณนี้ไหม
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วนะครับ เนี่ยลักษณะการห่อนะครับก็ให้ได้ประมาณนี้ นะครับสามารถอยู่ได้ นะครับกล้าการันตีเลยประมาณ10 วันได้นะครับ10 วันไม้ไม่เป็นไรนะ ถ้าเกินนั้นนะครับไม้อาจจะ มีสิทธิ์ ใบเหลืองหรือตายได้นะครับผม นี่ก็คือวิธีแนวทางในการห่อ จัดส่งนะครับในสวนเรา ง่ายๆ นะครับเผื่อ พี่ๆเพื่อนนะครับ หลายๆท่านกำลังจัดส่งไม้อยู่นะครับผมให้ดูเป็นแนวทาง นะครับนี่จะทำยังไงจะทำแบบไหนวิธีไหนดีนะครับลองดูวิธีนี้ดู นะครับไม่รู้ว่าพี่เพื่อนนะครับทำกันแบบไหนนะครับคอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับผม ขั้นตอน นะครับนี่แหละก็คือมีพลาสติกเนี่ยกันกระแทกนะครับผมตัดเป็นสี่เหลี่ยม ผืนผ้า แล้วก็จะมีกระดาษอีกเดี๋ยวอัปเดตให้ดูนะครับผมหลังจากนั้นเราใช้กระดาษแข็ง นะครับ กะประมาณไม้เราจะให้น้องแหม่มทำให้ดู เนี่ยวันนี้บอนหูช้างต้นเล็กๆเอง แล้วก็ใช้กระดาษตัวนี้แหละนะครับจะเป็นตัวกำบัง นะครับกัน มันทับกันนะครับก็ยังช่วยได้เนาะ อันนี้อะไรเนี่ยไซส์ไหน สวยมาก White Princess นะพี่ๆเพื่อนถ้าท่านไหน พลาดจากสวนหนุ่มเกษตรนะ จะเสียดายนะครับเป็นไม้ที่สวยมากเลยนะครับ ไม้แรอีกตัวหนึ่ง ทำเป็นแม่พันธุ์นะครับขยาย รับรองว่าได้ราคาดี นะครับท่านไหนที่ยังไม่มีก็รีบ สั่งมานะครับผมไม่งั้นหมดก่อน เนี่ยน้องแหม่มเขาจะตัดกระดาษประมาณนี้วัดดูนะครับวัดขนาดไหนน้องแหม่ม กระดาษ ตัดเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหม
วัดตามไซส์ต้นไม้เลยค่ะ
วัดตามไซส์ต้นไม้ขนาดต้นไม้นะครับผม
ขนาดต้นไม้เลย
ต้นอะไรเนี่ยน้องแหม่ม ใบมันเป็นอย่างนี้ได้ไหม
ก็มันไม่ได้ไง คงไม่หักหรอกมั้งเพราะว่ามันใส่ไม่ได้นะ
เพราะว่าใบมันใหญ่ใช่ไหม
ใบมันใหญ่มันห่อยาก
คือทางเรานะครับช่วงนี้มันอากาศร้อนนะครับผมก็ ไม่ได้ไปใส่สำลีไม่ได้ยัดสำลีไม่ได้อะไรนะครับผมเราทำประมาณนี้แหละนะครับ คือกล่องเราใช้แค่กล่องเดียว นะครับ รอบนี้ถือว่าน้อยนะครับผม กระดาษแข็งนะครับน้องแหม่มเขาจะทำประมาณนี้แหละอันนี้เสน่ห์จันทร์ นี่คือแนวทางเล็กๆน้อยๆนะครับผม เราก็ตัดกระดาษแข็งวัดกระดาษแข็งใส่ ไม้ นี่แหละส่งไม้ต่างประเทศนะครับ แนวทางนะครับก็จะประมาณนี้แหละ นอกนั้นก็ อันนี้ก็จะเป็นแผนกการตลาดนะครับแซม เป็นคนจัดส่ง นะครับฝ่ายเอกสาร นะครับ เสร็จแล้ว
เกิด
เกิด
พูดเทื่อเรา
เอา ต้องเอาเล็กๆขึ้นก่อน เอาตัวสูงๆไว้ด้านล่าง
โอ้เทื่อเรา
เอาตัวเล็กออกก่อน
เออรู้แล้ว นี่มันไม่เป็นไรเห็นอย่างนี้
เกิด นะครับ เรียบร้อย นี่คือ เตรียมตัวบินอย่างเดียวนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ อัปเดตให้ดูนะครับอาจจะไม่ละเอียดมากเท่าไหร่นะครับแต่ให้ดูเป็นแนวทางนะครับพี่วินเพื่อน ให้ดูเป็นแนวทาง สำหรับแพ็คไม้นะครับ ส่งออก ส่งไปไทยนะครับส่งไปไทยส่งต่างประเทศนะครับ